สวัสดีค่ะพี่เอ็มพี่ทรายกำลังทำอะไรกันอยู่เหรอคะ
สวัสดีจ้า จ้าน้องปอนพวกพี่กำลังดูผลการประเมิน
อ๋อ
ITA ของกรมเราอยู่จ้ะค่ะปีนี้กรมเราเนี่ยได้ 91.99%เลยนะซึ่งถือว่าเยอะกว่าปีก่อนมากๆเลยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยปี 2563 เราได้ 86.54%ซึ่งก็ถือว่าเยอะแล้วนะ
อืม
อืว่าแต่การประเมิน ITA คืออะไรเหรอคะ
การประเมิน ITA ก็คือการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐจ้ะซึ่งถือเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐแต่จะเป็นเครื่องมือในการประเมินผลในเชิงบวกนะที่มุ่งพัฒนาระบบราชการไทยในเชิงสร้างสรรค์มากกว่าการมุ่งจับผิดจ้ะเปรียบเสมือนเครื่องมือตรวจสุขภาพขององค์กรประจำปีของเราจ้า
ใช่แล้วจ้าซึ่งจะทำให้หน่วยงานภาครัฐทั่วประเทศเนี่ยเขาทราบถึงสถานะแล้วก็ปัญหาการดำเนินงานด้านคุณธรรมและความโปร่งใสขององค์กรนะคะ ผลการประเมินที่ได้เนี่ยก็จะช่วยทำให้หน่วยงานภาครัฐสามารถนำไปพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงองค์กรให้มีประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานมากขึ้น รวมถึงว่าการให้บริการเนี่ยก็จะถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกแล้วก็ตอบสนองต่อประชาชนได้ดีขึ้นด้วยจ้ะ
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะแล้วผลการประเมิน ITA เก็บข้อมูลมาจากไหนเหรอคะ
อ๋อเก็บมาทั้งหมด3ส่วนจ้ะส่วนที่1เราจะเก็บจากบุคลากรภายในหน่วยงานของเราส่วนที่2เนี่ยจะเก็บมาจากผู้รับบริการหรือผู้ที่มาติดต่อหน่วยงานของเรารวมถึงผู้ประกอบการแล้วก็จากหน่วยงานของกรมอื่นๆด้วยและส่วนสุดท้ายคือส่วนที่3จะเป็นการเปิดเผยข้อมูลผ่านทางเว็บไซต์ของหน่วยงานของเราจ้ะ
แสดงว่าที่ผลการประเมิน ITA ของกรมเราสูงขึ้นเป็นเพราะว่าทุกคนให้ความร่วมมือกันตอบแบบสอบถามของหน่วยงานเราเยอะขึ้นส่งผลให้คะแนนของกพลสูงขึ้นทุกปีเลย
ใช่แล้วจ้าน้องปอนน้องทรายน้องปอนเราต้องขอบคุณชาวกพรและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของกพรทุกคนเลยนะที่ได้สละเวลาในการให้ความร่วมมือตอบแบบสอบถามและการประเมินแสดงความเห็นทำให้ผลคะแนนประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสของกรมเราเนี่ยสูงขึ้นซึ่งถือว่าเป็นกำลังใจแล้วก็แรงใจที่สำคัญที่จะให้กรมเราเนี่ยมุ่งมั่นแล้วก็ดำเนินงานด้วยความโปร่งใสแล้วก็สามารถตรวจสอบได้จ้ะ
สุดท้ายนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณผู้มีส่วนร่วมในผลการประเมิน ITA ของกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ในครั้งนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ